แม่ ช่วงนี้กกต.ดูขยันขันแข็งเอางานเอาการดีเหลือเกินนะคะทุกคน นี่ล่าสุดค่ะ ออกมาฟันอีกหนึ่ง แล้วก็เป็นภูมิใจไทยอีกรายนะคะที่โดนในรอบนี้ โดยเว็บไซต์กกต.ค่ะได้ออกมาเผยแพร่คำวินิจฉัยกกต.นะคะ ให้ส่งศาลฎีกาอ่ะให้ดูหน้ากันหน่อยว่าภูมิใจไทยที่ว่าคือคนไหนนะคะ คนนี้นะคะทุกคน เออ อ่ะ <coughs> คนนี้ก็คือนายสมชายพินโยค่ะ ผู้สมัครสสนครราชสีมาเขตหกพรรคภูมิใจไทย อืม เอ๊ะ ใช้คำว่าผู้สมัคร แปลว่าสสสอบตกใช่ไหมคะ ยังยังไม่เลิกวนเวียนอยู่กับสสสอบตก เออ อ่ะอ่ะไม่ละค่อยอ่ะให้เวลาเขาทำงานหน่อยก็แล้วกันนะคะ เราต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการพิจารณานะ โดยข้อเท็จจริงค่ะ ที่ได้จากการไต่สวนเนี่ยรับฟังได้ว่า วันที่ เจ็ด เมษายน หกหก กลางวัน นายสมชายผู้ถูกร้องเนี่ยจัดเวทีปราศัยหาเสียงเลือกตั้งที่ศาลาประชาคมบ้านหนองตาด หมู่ที่สอง ตำบลหนองตาดใหญ่ อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมา โดยมีกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเป็นกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ โดยนายสมชายเนี่ยปราศัยด้วยถ้อยคำว่า เดี๋ยวผมได้เป็นสส มีงบ นะไปเพิ่มงาน อืม จะพาอสมเนี่ยไปล่องแพที่การร้องเพลงอ่า ซึ่ง มันมีคลิปด้วยนะคะ เป็นแบบคลิป บันทึกเสียงประกอบคำร้องนี้ด้วย ซึ่งเห็นว่าถ้อยคำนี้ก็มีความหมายในทำนองว่าถ้าได้เป็นสสก็จะมีงบประมาณมาศึกษาดูงานนะ ก็จะพาอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านไปล่องแพกันนะ แล้วก็ไปร้องเพลงกันนะที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ แม้ว่านายสมชายเนี่ยจะอ้างว่าถ้อยคำดังกล่าวหมายถึง หาก หากมีงบประมาณคล้ายๆหากมีเวลา อะไรอย่างงี้ อันนี้หากมีงบประมาณจากกองทุนพัฒนาการท่องเที่ยว ที่เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เป็นงบจากรัฐบาลเนี่ย ก็จะนำงบนี้มาช่วยส่งเสริมสนับสนุน ให้คนในชุมชนเนี่ยได้ไปเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาศักยภาพโดยนำความรู้ที่ได้เนี่ยกลับมาพัฒนาชุมชนของตนเอง แต่เหตุผลนี้ไม่สอดคล้องกับนโยบายของภูมิใจไทย ตายแล้ว คือแม่ นะ เออ จะว่าไปกกต.เขาก็ดูมีเหตุมีผลมีความละเอียดรอบคอบอยู่นะคะ อุตส่าห์บอกว่าเดี๋ยวเอางบประมาณมาพัฒนาชุมชนไง อ่า แต่กกต.แบบอืม แต่นโยบายภูมิใจไทยเนี่ย ชุมชนดีแหล่งท่องเที่ยวดี และผู้ประกอบการดีด้วยกองทุนพัฒนาการท่องเที่ยว ซึ่งนโยบายนี้ของภูมิใจไทยมีลักษณะเป็นการสนับสนุนชุมชน โดยให้แต่ละจังหวัดเนี่ยปรับปรุงและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว รวมทั้งการพัฒนาศักยภาพชุมชนในจังหวัดของตนเองนะเธอ ไม่ใช่ว่าเอางบอะ มาใช้เพื่อนำอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประชาชนในชุมชนเนี่ย ไปศึกษาดูงานที่จังหวัดอื่นนะเธอ อืม เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าแหมกกต.ว่างี้ อีกทั้ง ถ้อยคำที่ว่า จะพาอสมไปล่องแพที่การร้องเพลงร้องเพลงอิ่มเอมกันไปเนี่ย เอ๊ะ มันไม่ใช่การส่งเสริมศักยภาพ ในงานในหน้าที่ ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านไหมจ๊ะเธอ ประกอบกับการตรวจสอบคลิปบันทึกเสียงประกอบคำร้องปรากฏว่าคุณสมชายเนี่ยแกพูดว่า ว่าวแหงบ่ได้ เดี๋ยวจะอัดวิดีโออ่ะ ซึ่ง มีความหมายทำนองว่า พูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวจะอัดวิดีโอ ซึ่งไม่ทันแล้วค่ะ เขาอัดแล้วเด้อ เออ ต่อมายังไม่หมดนะคะ <coughs> มีอีก เดี๋ยวผมได้เป็นสส มีงบไปเบิ้งงาน จะพาอสมไปล่องแพร้องเพลงการ แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่ไม่สุจริตของคุณสมชายในการปราศัยหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งกรณีนี้ก็ ปรากฏหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่านะคะการปราศัยของคุณสมชายซึ่งเป็นการสัญญาว่าจะให้หรือจะเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านและประชาชนในพื้นที่ซึ่งเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองซึ่งเป็นการทุจริตการเลือกตั้งนะคะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีรายงานว่ากกต.ก็มีมติส่งให้ศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งและเพิกถอนสิทธิ์นะคะ อ๋ออันนี้เป็นเรื่องของคุณมุกดาวัน นะเราก็เคยเล่าไปแล้วอ่าแต่กรณีนี้ก็คือส่งเช่นกันนะคะสำหรับคุณสมชายพินโยค่ะ